สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัติ01นะครับ แวะมาซื้อปลานะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเป็น ปลานิล สกล ชื่อร้านและจุดจำหน่ายสกลปลาสดนะครับปลานิลกระชังแม่น้ำโขง นะครับสาขาวานรนิวาส2สาขา1อยู่ตรง นะครับติด โลตัส ทางเข้าตลาดเทศบาลนะครับ เขาขายถูกครับที่นี่นะครับกิโลละ85 บาทนะครับ สดสะอาดครับนี่นะครับนี่มีเบอร์โทรด้วยนะใครอยู่วานรนิวาสนะครับอยากจะสั่งนะครับก็สั่งได้เลย นะครับถ้าซื้อ10 โลจะได้ราคาถูกอีกนะครับ นะครับ ร้อยเท่าไหร่ โอ้เท่าตัวนั้นเลยเหลือ150เหมือนเดิม <laughs> ได้นะแม่ค้านี่ครับ นี่เบอร์โทรนี่เบอร์ที่นี่เลยใช่ไหม
เบอร์บริษัทค่ะ
โอ้
เบอร์ของหนูเอง
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยว ถ่ายคลิปไว้นะครับทำคลิปไว้นี่นะ10 โลขึ้นไป75 บาทนะครับ ซื้อตัวเดียว85นะครับซื้อ20 โลนะครับเหลือ65 บาท นะครับมีงานมีการครั้งใดอย่าลืมนะครับนี่เลย นะครับอยู่ ครับต้มเหมือนเดิมครับ นี่เขาบอกอร่อยไร้กลิ่นโคลนไม่เคยได้กินโคลนสักทีกินปลามานะครับ ปลากระชังเนี่ยปลาแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับรสชาติจะอร่อยนะครับเนื้อปลาจะอร่อยนะ นี่ครับวันนี้นะครับ อันนี้แม่ค้านะครับ นี่บรรยากาศประมาณนี้นะครับร้านอยู่ประมาณนี้อยู่ใกล้กับโลตัสนะครับตรงข้ามเยื้องๆกับโลตัสนะครับเยื้องมาประมาณสัก100 เมตรนะครับมาทางเข้าอำเภอวานรนิวาส อันนี้นะครับมารีวิวให้เลยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ ถ้าไม่มีคนซื้อแม่ค้าก็นอนนะครับ ถ้าไม่มีซื้อเราจะทำอะไรอันนี้นะครับโอ้วันนี้ต้องดูส่องไกลๆหน่อยนะ ครับอันนี้ ตัวหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับโล8วันนั้นก็มาซื้อโล8นะวันนั้น เมื่อวานเหรอ เมื่อวานมาซื้อโลหนึ่งโอ้เมื่อวานก็ซื้อวันนี้ก็ซื้อนะครับ โล8
อร่อยต้มปลา
ครับ
ปลาสกล
กินหัวไปหมดแล้วนะครับก็เลยมาซื้อหัวใหม่มีหัวอย่างเดียวขายไหม นะครับมีหัวอย่างเดียวขายไหม <laughs> ไม่มีนะครับ อยู่ใกล้ร้านขายรถไฟฟ้าครับ ปลาเขาถ้าจะเอาเยอะๆต้องสั่งล่วงหน้านะครับเขาจะได้ลงปลาไว้ให้นะครับซื้อเยอะๆเนี่ยปลาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะมาซื้อเยอะทำไมปลาไม่พอขาย นะครับอยู่นี่ เอ้าอันนู้นทำไมดำอันนี้ทำไมขาวล่ะ เนี่ยปลา
ค่ะ
อันนี้ทำไมขาว
อ๋อ เป็นตัว
เหรอ
แต่ก็อร่อยเหมือนกันตัวผู้ตัวเมีย
เอามีปลาตัวผู้ตัวเมียส่วนมากมันจะเป็นปลาตัวผู้นะ
ของต่าง
เออ
ต่างตัวเดียว
อ๋อ
ถ้าตัวเมียจะออกน้ำ
โอ้ตัวเมียจะ วันหลังจะกินตัวผู้เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย นะครับออกมาหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ไปทางซ้ายเป็นรถไปทางซ้ายนะครับหน้าร้านออกมาจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นะครับมีป้าย ด้านขวานะครับจะเป็นโลตัสนะครับโลตัสอยู่ตรงนู้น นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับโลตัส นี่นะครับโลตัสซูมได้ถึงเลยนะครับ โลตัสอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับมันอยู่เยื้องกันนะครับอยู่ประมาณสัก100 เมตรนี่แหละนะครับ ติดกับร้านยงทองนะครับร้านนี้ป้าแตนมาซื้อของเป็นประจำ นะครับใกล้ร้านเนี่ยครับป้ายอยู่กับร้านเลยเนี่ยครับยงทอง นะครับสังฆภัณฑ์ร้านภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับ แล้วก็จะไปทุ่งนานิดนึงเดี๋ยวป้าแตนไม่รู้จะกลับมาตอนไหน นี่นะ นะครับแม่ค้าเสร็จแล้ว จ่ายตังค์กันดีกว่านะไม่ต้องสแกน
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว ทอนตังค์หน่อยนะ อันนี้ทอนตังค์หน่อยนะครับ
รอเงินทอนนะคะ
ครับ ภาพสั่นนิดนึงนะครับเอ้าทำไม จอดำเลยเนี่ย อ้าวอย่าลืมนะครับแวะมาซื้อกันนะครับ
50ทานโทษนะคะดูเหรียญหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
50 ขอบคุณมากครับ ครับครับขอบคุณครับ ได้เหรียญมา30นะครับ ครับจะเดินทางไปแล้วนะครับเหลืออีก ก็ปรับภาพเองมั้งนี่เนาะ นะครับพอแสงจ้าพอแตะหน้าจอก็ภาพจะพอดี วันนี้นะครับขวา ออกถ้ามาจากทางพังโคนนะครับ เลยโลตัสมาประมาณ100 เมตรนะครับ ร้านปลานะ ราคาถูกนะครับ ราคาถูก เนี่ยครับซื้อตัวเดียวเนี่ยโลละ85นะครับถ้าซื้อ10โลขึ้นไปนะครับ 6-7 ตัวนะครับโลละ75 บาท ถ้าซื้อนะครับ20โลขึ้นไปโลละ65 บาท นะครับทำให้เสร็จเลยนะครับทำให้เสร็จเลยถูกมากนะครับ อ้าวคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับโชคดีร่ำรวยทุกคนนะครับใครดูคลิปนะครับอยู่วานรนิวาสอย่าลืมมาซื้อนะครับปลาร้านนี้นะครับถ้าอยู่วานรนิวาสนะครับอยู่ที่อื่น นะครับก็ ซื้อที่นี่ไม่ได้ที่นี่ถูกนะไปซื้อที่อื่นจะแพงกว่าที่นี่นะครับ โชคดีมีความสุขครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีนะครับ